สังเกตโคนต้นนะครับ ก็จะเห็นสองแขนงแยกออกไปนะครับ ต่อต้น หมากนี้น่าจะได้ฮอด 3 โลนะครับ หมากนี้ก็ 2 โลแล้ว ช่วงนี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 นะครับ นี่สวยงามมาก บางหมากก็จะหลุดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตและก็ตอบคำถามนะครับ ตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆถามเข้ามาว่า ระหว่างปลูกแบบเด็ดยอดไว้สองแขนงสองหมากนะครับ กับปลูกแบบบ่เด็ดยอดนะครับ ปล่อยไว้ต้นละหมากนะครับ มีความแตกต่างกันแนวใดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะพามาเบิ่งแปลงนี้ก็คือ แปลงที่ปลูกแบบเด็ดยอดนะครับ ไว้สองแขนง นี่ อันนี้สังเกตโคนต้นนะครับ ก็จะเห็นสองแขนงแยกออกไปนะครับ ต่อต้น นี่นะครับ นี่ก็สองแขนง ต้นนี้คือสองแขนงทุกต้นนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกอยู่ที่เกือบ 500 ต้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากครับบัดนี้ หมากเขาเป็นแนวใดแน่ ก็ต้องบอกก่อนว่า หมากยังบ่ใหญ่เต็มที่นะครับ คาดว่าอีกอาทิตย์หน้าถึงจะขนาดโตเต็มที่นะครับ เบิ่งครับ ลักษณะหมากเขากะทรงงามดีนะครับ ทรงงามดี แล้วก็ดก ติดหมากทุกแขนงนะครับ เกือบทุกแขนง ก็อยู่ที่ 90 เปอร์เซ็นต์ บางต้นก็อาจจะบ่ติดนะครับ หมากเขาสีดกนะครับ บางหมากก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ กะตอนนี้ก็อยู่ที่คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หมากละเกือบ 2 โลนะครับ หมากนี้น่าจะได้ฮอด 3 โลนะครับ หมากนี้ก็ 2 โลแล้ว ช่วงนี้ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 นะครับ เบิ่งนะครับ ตรงนี้สวยงามมาก บางหมากก็จะหลุดไปนะครับ ตัวนั้นคือฝ่อไป นี่นะครับ ดกมากครับ ดกมาก การให้น้ำให้ปุ๋ย ผมให้ซ้ำกันนะครับ ระหว่างสองแบบนี้นะครับ ดกมากครับ ดกมาก นี่นะครับ บัดนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะครับ ต้นที่ไว้หมากเดียวนะครับ แล้วก็บ่ได้เด็ดยอด ว่าลักษณะสิเป็นแนวใดนะครับ ก็อยู่แปลงข้างๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแปลงที่ปลูกแบบไว้หมากเดียวนะครับ แล้วก็บ่ได้เด็ดยอดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งโคนต้นกันก่อน นี่ อันนี้คือเถาเดียวนะครับ เถาเดียว นี่ก็เถาเดียว บ่ได้เด็ดยอด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากกันนะครับ แต่บางต้นก็มีติดหมากแซมมาแน่นะครับ อาจจะเป็นต้นละสองหมาก เพราะว่าบ่ได้เด็ดออกบางเทื่อก็ได้ นี่นะครับ เบิ่งหมากนะครับ ทรงหมากงามนะครับ คาดว่าตัวนี้น่าจะ 3 โล ถ้าโตเต็มที่ก็ 3 โลขึ้นนะครับ หมากใหญ่ครับ หมากใหญ่กว่าแปลงเมื่อกี้นี้นะครับ เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้น่าจะได้ถึง 3 โลแล้วนะครับ หมากนี้ยังบ่โตเต็มที่นะครับ แต่หมากเขาก็จะห่างๆ แน่เนาะ นี่ อันนี้ก็ 3 โลได้ครับ นี่ครับ สวยสวยสวย ถ้าเราอยากได้หมากใหญ่ๆ ก็ไว้ต้นละหมากก็พอนะครับ แต่พันธุ์นี้ก็คืออยู่ที่ตามลักษณะพันธุ์เพิ่นก็เป็นพันธุ์หมากบ่ใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 กิโลนะครับ ต่อหมาก นี่ อันนี้กำลังใหญ่นะครับ ชุดนี้ก็จะปลูกช้ากว่าแปลงที่เด็ดยอดนะครับ ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไผต้องการหมากใหญ่นะครับ หมากใหญ่แล้วก็ ถ้าไผต้องการหมากใหญ่ก็ให้ปลูกแบบต้นเดียวนะครับ ไว้หมากเดียวนะครับ ก็จะหมากใหญ่กว่า แต่ถ้าไผอยากได้ปริมาณนะครับ ปริมาณ ก็ให้ปลูกแบบเด็ดยอดนะครับ แบบเด็ดยอดไว้สองหมากนะครับ แต่ก็บ่แน่นะครับ ผลผลิตเฉลี่ยปลูกแบบเด็ดยอดอาจจะได้หลายกว่านิดหนึ่งนะครับ ดูจากสายตาโดยคร่าวๆ นะครับ ถ้าเอาผลผลิตมารวมกันต่อต้น อาจจะได้หลายกว่านะครับ ได้ปริมาณได้น้ำหนักหลายกว่า แต่ขนาดหมากก็จะน้อยลงมากว่าไว้หมากเดียวจักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ให้เพื่อนๆ ไปลองปรับใช้เบิ่งนะครับ ว่าสิปลูกแบบใดดี สิอยากได้หมากใหญ่หรืออยากได้หมากหลาย ก็ไปเลือกเอากันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ